หยกจะมาแนะนำวิธีติดกระจกกันเลนส์กล้องหลังในโทรศัพท์มือถือ iPhone 17 Pro Max ค่ะ รุ่นนี้จะเป็นยี่ห้อ iFilm นะคะ Ultra Coating Glass นะคะ เป็นฟิล์มกระจกคุณภาพดีนะคะ ติดกันเลนส์ไม่เป็นรอยนะคะ ตัวนี้นะคะ คุณภาพเท่ากับเลนส์ที่มากับตัวเครื่อง ส่วนวิธีการติดตั้งนะคะ ง่ายมากๆเลยเพียงแค่ 3 วินาทีเท่านั้น เราใช้ผ้าเปียกที่แถมมาในกล่อง แล้วก็ผ้ากำมะหยี่เช็ดให้แห้งนะคะ ปกติเราติดเลนส์ทั่วไป ถ้าเลนส์มีปัญหาจะทำให้เราถ่ายรูปไม่สวย
ในกล่องก็จะมีฟิล์มไฮโดรเจลติดครอบส่วนบนมาให้ด้วยนะคะ เครื่องของหยกติดอยู่แล้วตัวนี้ก็จะเก็บไว้ก่อนค่ะ
หลังจากนั้นเราก็ลอกตัวกระจกออกมาวางครอบลงไปได้เลยนะคะ เขาจะมีบล็อกให้แบบนี้ เราเทียบบล็อกให้ตรง หลังจากนั้นแปะให้เรียบร้อยก็ยกบล็อกขึ้นมาได้เลย เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ การติดฟิล์มที่ง่ายและไวที่สุดนะคะ
ตัวขอบกระจกจะเป็น 3D PVD Coating นะคะ กลมกลืนเสมือนกับตัวเลนส์ที่มากับตัวเครื่องเลยนะคะ ใครไม่ต้องการให้เลนส์เราเป็นรอยก็ติดป้องกันเอาไว้ค่ะ ทนแรงกระแทกได้ดีค่ะ
หลังจากที่เราติดเลนส์เข้าไปแล้วนะคะ อย่าลืมนะคะ ก่อนที่เราจะติดนั้นให้ลองถ่ายรูปถ่ายวิดีโอดูก่อนค่ะ แล้วเอารูปมาเปรียบเทียบกันนะคะ ระหว่างก่อนติดและก็รูปหลังติดค่ะ จะไม่แตกต่างกันเลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นเลนส์คุณภาพสูงเลยค่ะ